ยันโต โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิตยาสุจยมังคะเลอภราชิตพันลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโต ปโม คติสุนัขขัตตังสุมัง สุปาปาตังสุ ทิตังสุขโนสุโก โตจะสุหิ ทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา กินาปทา กินานิกัตวานรพันตเต ปทากิเน ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิตยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัสโส ปโม ทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโน สุโม โตจะสุยิตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา กินังปทา กินังมโนกัมมังปณิติเตปทา กินาปทา กินานิกัตวานรพันตเต ปทากิเน ยันโต โพธิยาโมเลสักยานัง
ทางนี้เลยนะครับ
จิตปัลลังเกสี
เราจะทำบุญบายศรี พระแม่ใบสีเพื่อเป็นการบูชา เทวดาประจำวันเกิดบูชาอายุ รองเท้าไม่ต้องถอดนะแต่ใช้ระบบมายืนเดินนะ ยืนอธิษฐานเอา จะยืนจะนั่งก็ตามสังขารเลย เราจะร่วมติดใบสี20 บาท50 บาท100 บาทก็ตามศรัทธา ธูปก็ไปปักด้านหลังพระ ธูปไปปักที่ด้านหลังพระ แล้วก็ เราก็นำปัจจัยจะเป็น20 50 100ก็ถือว่าเป็นการบูชาพระแม่ใบสีบูชาดวงชะตาของเรา ก็เสียบไปที่ใบสี ด้านซ้ายด้านขวา ก็ตามศรัทธาตามศรัทธา แต่คำว่าใบสีนี่เป็นการบูชาเทพเทวดาบูชาครูบาอาจารย์ เปรียบเสมือนเราได้ทำบุญ ต่อชะตา
ที่ข้าพเจ้า ได้สบประมาท พลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ด้วยกาย วาจา ใจ ต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรมเจ้า ต่อพระสงฆ์เจ้า ต่อเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพพะวิญญาณทั้งหลาย จงมา อนุโมทนาบุญ อโหสิกรรม ให้กันและกัน จงมา อนุโมทนาบุญ อโหสิกรรม ให้กันและกัน อนุโมทนาบุญ อโหสิกรรม ให้กันและกัน มาอนุโมทนาบุญ อโหสิกรรม ให้กันและกัน มาอนุโมทนาบุญ อโหสิกรรม ให้กันและกัน ผลบุญและอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำ จงนำมาส่งเสริม ให้ข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า กลุ่มบริวารของข้าพเจ้า กิจการงานของข้าพเจ้า ที่อยู่ที่อาศัยข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะ สุขะพละ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดพระเสนียดจังไร ทุกทิวาราตรี กาลนานเธอบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด นึกอธิษฐานเอานึกอธิษฐานเอานึกอธิษฐานเอา พุทธคุณขอเชิญพระวันตุจักรชินบัญชรต่อ
ภาเว นะปิตกาตยานุภาเวนะทินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตพยา เตเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโก
โยมก็
ภลวัต
แกะได้ใส่ติดออก
โก วันวัต
นะครับ
โกสุข
อย่าก็โยมก็เจ้าที่วัดคนวัดหรือโยมก็ ขยับเรื่อยๆแล้วเดินตรง หลวงพ่อ ก้มหลัง แล้วก็ท่านก็อาบแล้วก็ลุกแล้วก็เดินออกเลยนะครับ เจ้าที่บอกข้างๆด้วยนะครับเจ้าที่นะครับ เสร็จก็ลุกเดินออกนี่คือว่าน้ำมนต์ชินบัญชรโดยหลวงพ่อแป๊ะนะครับที่อาบให้ จะได้อย่างนี้ทุกเดือนทุกเดือนในช่วงพิธี จุดเทียนบูชาดวง เดิน เดินขยับให้ตรงหลวงพ่อแล้วก็ก้มหลังของมีค่าก็ ยื่นมือขวาอย่ายื่นออกไปไม่ให้เปียกนะ โทรศัพท์กระเป๋าสตางค์ยื่นมือขวา ออกให้ตรงหลวงพ่อแล้วก็ก้มหลังให้ตรงหลวงพ่อแล้วก็ก้มหลัง ตรงหลวงพ่อแล้วก็ก้มหลังขยับ ขยับให้ได้จังหวะ นะ ถือว่า ตอนนี้พระพุทธเจ้าก็จะเริญพระพุทธมนต์โดยเฉพาะพระคาถาชินบัญชร ซึ่งเป็นพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และหลวงพ่อแป๊ะก็ท่านก็เมตตาอาบให้โยมอาบให้โยม ก็ พิธีแบบนี้ก็จะมีทุกๆเดือนเดือนละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งในช่วงพิธีจุดเทียนบูชาดวงเสริมดวง โยมก็มาร่วมพิธีได้ สำหรับการลงยันต์หลังมือก็ในสัปดาห์หน้า ก็จะมีวันที่ 13 14 15นะท่านที่จะลงยันต์หลังมือ นะครับ ท่านที่จะลงยันต์หลังมือก็มาได้นะครับ13 14 15 กรกฎาคม ครับ น้ำมนต์ชินบัญชร เดี๋ยวก็มาจากดาวคะนองมาร่วมกวนหมู่เป็นเจ้าภาพด้วยเข้าพิธีด้วย นะ